สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวการหายตัวไปของเด็กหญิงวัยเพียง 15 ปี มาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ เพจโดเฮอร์ตี้เป็นเด็กสาววัย 15 ปี เธอมีนิสัยร่าเริงสนุกสนาน เธออาศัยอยู่กับแม่พ่อเลี้ยงและน้องของเธอ ที่เมืองคายแบงก์ประเทศสกอตแลนด์ ที่ถนนดาวิดสัน ซึ่งเป็นถนนที่มีบ้านพักอาศัยและต้นไม้เรียงรายสวยงามเป็นอย่างมาก เพจเป็นเด็กสาวที่ร่าเริง สนุกสนาน และรักในการเต้นเป็นอย่างมาก เธอมีความสูงประมาณ 146 เซนติเมตร และหนักประมาณ 38 กิโลกรัม เธอเป็นเด็กวัยรุ่นที่ฉลาดหลักแหลม และเธอก็เป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนฝูง ในวันที่ 18 มีนาคม ปี 2016 เพจได้ไปค้างคืนที่บ้านเพื่อนในคายแบงก์ มันเป็นคืนวันศุกร์ เธอและเพื่อนๆของเธอต่างสนุกสนานกับค่ำคืนนั้น และเช้าวันต่อมา หลัง 8 โมงเช้าในระหว่างที่ เพจโดเฮอร์ตี้เดินทางไปที่ทำงาน เธอได้แวะที่ร้าน Delicious Deli เพื่อที่จะซื้อขนมปัง โดเฮอร์ตี้ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านทำผมในเคิร์กติล็อก ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 19 กิโลเมตร โดเฮอร์ตี้เคยไปที่ร้านเดลี่อยู่บ่อยครั้งพอๆกับแม่ของเธอ และเมื่อเธอเข้าไปในร้านเดลี่ในเช้าวันนั้น เธอเป็นลูกค้าเพียงคนเดียวในร้าน และสิ่งที่เธอควรจะได้รับก่อนเดินทางไปทำงานควรจะเป็นขนมปังโรล แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก และเมื่อเธอไปไม่ถึงที่ทำงานในวันนั้น ทุกคนต่างเกิดความกังวลและเป็นห่วงเธอ และในเย็นวันนั้น แม่ของเธอก็ได้ตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่โดยทันที เพราะทั้งวันไม่มีใครเห็นเธอหรือได้ยินข่าวจากเธอเลย โดยปกติแล้วโดเฮอร์ตี้จะไม่ขาดการติดต่อกับครอบครัวหรือเพื่อนเลย และเธอก็ไม่ชอบโดดงานช่างทำผมที่เธอรัก ทุกคนต่างเกิดความสงสัยว่าเธอหายไปไหน แล้วทำไมเธอถึงโดดงาน 2 วันต่อมามีคนเดินผ่านพุ่มไม้ในป่า และพวกเขาก็ได้พบกับศพที่ถูกห่อด้วยถุงขยะ และศพที่พวกเขาพบนั้นก็คือศพของเพจโดเฮอร์ตี้ ศพของเธอถูกพบอยู่แถวๆบริเวณถนนเกรทเวสเทิร์นใกล้กับ World of Golf คาดว่าศพของเธอน่าจะถูกนำมาทิ้งในตอนเช้าเวลาประมาณ 6 โมง และศพของเธอก็ถูกพบในตอนเที่ยงของวันเดียวกัน ผลชันสูตรระบุว่าศพของเธอมีบาดแผลถูกแทงถึง 61 แผล โดย 43 แผลอยู่บริเวณศีรษะและคอของเธอ และโดเฮอร์ตี้ยังมีบาดแผลอีก 85 แผลบนร่างกายของเธอ และยังมีสื่ออื่นๆ รายงานว่าโดเฮอร์ตี้มีบาดแผลมากกว่า 250 แผล และแม่ของเพจโดเฮอร์ตี้ก็ได้บอกว่า ลูกสาวของเธอมีบาดแผลมากกว่า 500 แผลบนร่างกายของเธอ แม้ว่าจะมีความคลาดเคลื่อนในจำนวนบาดแผลบนร่างกายของโดเฮอร์ตี้ แต่ที่ชัดเจนคือ เธอเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง และเธอคงจะเจ็บปวดเป็นอย่างมาก แม่ของโดเฮอร์ตี้โพสต์บน Facebook เกี่ยวกับการฆาตกรรมลูกสาวของเธอ โดยข้อความที่เธอเขียนระบุไว้ว่า เราเสียใจเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับคนจำนวนมากที่รู้จักกับเธอ ครั้งสุดท้ายที่ทุกคนเห็นโดเฮอร์ตี้คือ ตอนที่เธอเข้าไปในร้านของจอห์น ลีเทมป์วัย 32 ปีในไคลแบงค์ ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้ ตอนที่เธอเข้าไปในร้านเวลาประมาณ 8:21 น.และ 10 นาทีต่อมา ลีเทมป์ก็ปิดมู่ลี่ในร้านลง เชื่อกันว่าในเวลานั้นโดเฮอร์ตี้กำลังถูกฆาตกรรม ต่อมามีผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอทำงานอยู่ที่ร้านทำผมแถวๆนั้น เธอได้เดินไปที่ร้านของลีเทมป์และได้พยายามมองเข้าไปในร้าน และเมื่อจอห์นลีเทมป์เห็นเธอ เขาก็พูดขึ้นว่า โอ้เช้าแล้ว ฉันเลือดกำเดาไหล และฉันกำลังจะไปรับรถ ข้อแก้ตัวนี้น่าจะเป็นความพยายามของลีเทมป์เพื่อที่จะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้น ต่อมาเขาได้ออกจากร้านไป และรีบไปที่ร้านใกล้ๆ เพื่อที่จะซื้อของหลายๆ อย่าง เช่น น้ำยาฟอกขาว ทิชชู่เปียก ถุงขยะ ก่อนที่เขาจะกลับไปที่ร้านของเขา เขาได้ขับรถไปไว้ที่หน้าร้าน จากนั้นเขาก็ได้เอาร่างของโดเฮอร์ตี้ยัดใส่ถุงขยะ และนำไปไว้ที่ท้ายรถของเขา ร้านของลีเทมป์อยู่ในบริเวณที่ธุรกิจขนาดเล็กอื่นๆ อยู่ใกล้ๆ ในขณะที่เขานำร่างของโดเฮอร์ตี้ที่ถูกยัดไว้ในถุงขยะไปใส่ไว้ที่ท้ายรถ ก็มีผู้คนมากมายอยู่ในบริเวณนั้น แต่ก็ไม่มีใครสนใจว่ามีอาชญากรรมเกิดขึ้นในร้านเดลี่ หรือสิ่งที่อยู่ในถุงขยะนั้นคือสิ่งใด แต่ถ้าพวกเขารู้พวกเขาคงจะตกใจกันเป็นอย่างมาก เมื่อจอห์นขับรถออกจากร้าน โดยมีศพของโดเฮอร์ตี้อยู่ท้ายรถ เขาก็ไม่ได้ทิ้งร่างเธอไว้ในป่าโดยทันที ซึ่งเป็นที่ที่เธอถูกพบในอีก2 วันต่อมา เขาเก็บร่างของเธอไว้ที่เพิงในสวนของเขาแทน เมื่อเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้ว เขาก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่แล้วกลับไปทำงาน รีเทมยังคงเปิดร้านให้บริการลูกค้าตลอดทั้งวัน จนถึงเวลาประมาณ 15:15 น.และในวันต่อมา เขาก็ยังคงเปิดร้านตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น 1 วันหลังจากที่โดเฮอร์ตี้ถูกฆาตกรรม จอห์นก็ได้พาครอบครัวไปพักผ่อนที่บันมาฮา เขาไม่ได้เคลื่อนย้ายศพของโดเฮอร์ตี้จนถึงวันที่ 21 มีนาคม 2 วันหลังจากที่เธอถูกฆาตกรรม กล้องวงจรปิดก็ได้จับภาพรถของรีเทมได้ ใกล้กับจุดทิ้งศพ และใกล้กับพื้นที่ป่าข้างถนนทางเข้า ซึ่งอยู่ห่างไปจากร้านของรีเทมไม่ถึง 1 ไมล์ เขาพยายามทำความสะอาดรถของเขาอย่างสุดความสามารถ และพยายามทำให้แน่ใจว่าไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หลงเหลืออยู่ เพื่อที่จะไม่ให้มัดตัวเขาในการก่อคดีฆาตกรรมครั้งนี้ ต่อมาเมื่อตำรวจสืบรู้ว่าร้านของจอห์นน่าจะเป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรม เพราะเป็นสถานที่สุดท้ายที่เพจโดเฮอร์ตี้ไป เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เข้าไปตรวจค้นบ้านรถและร้านของจอห์น 3 วันหลังจากการฆาตกรรม เจ้าหน้าที่ได้บุกจับจอห์นและนำตัวเขาไปที่สถานีตำรวจ และตำรวจได้ทำการสอบสวนจอห์นรีเทมเกี่ยวกับการหายตัวไปและการฆาตกรรมโดเฮอร์ตี้ ในตอนแรกรีเทมยืนกรานว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมโดเฮอร์ตี้เลย แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วตำรวจสามารถหาหลักฐานได้เพิ่มเติม เพื่อที่จะมัดตัวเขา และในที่สุดจอห์นก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนฆ่าเพจโดเฮอร์ตี้ ตลอดการสืบสวนฆาตกรรมส่วนใหญ่ไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับแรงจูงใจในคดีนี้ ความเชื่อมโยงเพียงอย่างเดียวในระหว่างโดเฮอร์ตี้และรีเทมคือ เธอเคยเป็นลูกค้าที่ร้านเดลี่ของเขาเพียงไม่กี่ครั้ง แต่นั่นไม่ได้อธิบายว่าทำไมเขาถึงลงมือฆาตกรรมเธออย่างโหดร้ายเช่นนี้ และอะไรที่เป็นแรงจูงใจให้เขาทำเช่นนั้น เพจโดเฮอร์ตี้เป็นเพียงเด็กสาวตัวน้อย และเธอก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้หรือขัดขืนจอห์นรีเทมได้ วันที่ 5 กันยายน ปี 2016 จอห์น รีเทมได้สารภาพต่อศาลสูงในกลาสโกว์ในระหว่างพิจารณาคดี จอห์น รีเทมได้บอกว่าเพจได้เข้าไปที่ร้านของเขาเพื่อที่จะขอทำงาน แต่รีเทมปฏิเสธเธอ และบอกกับเธอว่าเขามีคนอื่นที่เข้ามาสมัครแล้ว และจอห์นยังบอกอีกว่าหลังจากที่เพจได้ยินที่เขาบอกแล้ว เธอได้ตอบกลับจอห์นว่าเธอได้วางแผนที่จะบอกกับทุกคนว่าเขาลวนลามเธอในร้านของเขา แลีเทมบอกว่าเพจทำกิริยาท่าทางที่ไม่ดีกับเขา และพูดจาหยาบคาย และเขายังบอกอีกว่า ญาติของเขาก็มีคดีเกี่ยวกับเรื่องเพศ และเขากลัวว่าหากเพจโดเฮอร์ตี้เริ่มกล่าวหาเขา เขาก็จะลงเอยเช่นเดียวกับญาติของเขา จากข้อมูลลีเทมได้บอกว่าเพจกล่าวว่าฉันคิดว่าฉันได้งานแล้ว ฉันจะบอกว่าเธอแตะต้องตัวฉัน ถึงตอนนั้นเธอเริ่มกรีดร้องเสียงดัง และพยายามเรียกร้องความสนใจ เมื่อถึงจุดนั้น ลีเทมก็เอื้อมมือไปหยิบมีดและแทงเธอ เขาลงมือแทงเธอเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเธอจะต่อสู้หรือขัดขืน ภาพจากกล้องวงจรปิดถูกใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาคดีของลีเทม ในภาพแสดงให้เห็นว่าลีเทมปิดร้านและวิ่งไปที่ร้านข้างๆ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็กลับมา แม้ว่าร้านจะปิดให้บริการเป็นเวลา1ชั่วโมงก็ตาม หลังจากนั้นลีเทมก็อุ้มร่างของเพจซึ่งห่อด้วยถุงขยะไปที่รถของเขา เท้าที่สวมถุงเท้าสีขาวข้างหนึ่งของเธอ ปรากฏอยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด ขณะที่ลีเทมใส่เธอไว้ในท้ายรถของเขา เมื่อตำรวจไปที่ร้านข้างๆ และสอบถามเจ้าของร้านว่า จอห์นลีเทมซื้ออะไรไปบ้าง และพวกเขาพบว่าเขาซื้อถุงขยะ ถุงมือ สารฟอกขาวและกระดาษเช็ดฆ่าเชื้อ ซึ่งทั้งหมดนี้เขาใช้ในการทำความสะอาดสถานที่เกิดเหตุ เมื่อเขากลับไปที่ร้านของเขา ศาลรับคำแถลงผลกระทบของครอบครัวของเหยื่อ พาเมล่า มันโล แม่ของเพจบอกกับศาลว่าเธอเสียใจแค่ไหน ที่ต้องสูญเสียลูกสาวไป ตั้งแต่เพจถูกฆาตกรรม พาเมล่าก็ทุกข์ทรมานจากฝันร้ายที่น่ากลัว และเธอยังบอกกับศาลอีกว่า เธอต้องตื่นขึ้นมาทุกครั้งเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความกลัวและความเจ็บปวด พาเมล่าจะต้องเผชิญหน้ากับความจริง ที่ว่าเธอไม่สามารถช่วยเหลือลูกสาวของเธอได้ แอนดรูว์ มันโล พ่อเลี้ยงของเพจ ได้พูดกับศาลว่าเขาได้รับความทุกข์ทรมาน จากภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง ตั้งแต่การสูญเสียของเพจ และจะเป็นไปไม่ได้ที่จะกำจัดความคิดเกี่ยวกับความน่าสยดสยองของการฆาตกรรมนี้ โดยที่รู้ว่าเธอจะต้องทนกับอะไรบ้างในชั่วโมงสุดท้ายของเธอ พี่น้องและเพื่อนๆของเพจ ต่างก็ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากกับการสูญเสียผู้เป็นที่รัก คุณยายของเพจบรรยายถึงหลานของเธอว่า เพจเป็นคนที่จิตใจดีไม่เห็นแก่ตัวและเป็นเด็กที่ดีรอบด้าน วันที่ 12 เดือนตุลาคม ปี 2016 7 เดือนหลังจากการฆาตกรรมของเพจโดเฮอร์ตี้ จอห์น ลีเทมป์ได้รับพิจารณาจากศาลสูง โดยเขาได้รับโทษจำคุกอย่างน้อย 27 ปี ก่อนที่เขาจะได้รับทัณฑ์บน ผู้พิพากษาเลดี้กล่าวต่อในการพิจารณาคดีของจอห์นว่านี่เป็นการทำร้ายเด็กที่ป่าเถื่อนและบ้าคลั่ง และเธอก็กล่าวต่ออีกว่า เธอไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของลีเทมที่บอกว่าโดเฮอร์ตี้ได้วางแผนที่จะกล่าวหาว่าเขาลวนลามเธอ ผู้พิพากษาเลดี้กล่าวต่อไปอีกว่าลีเทมได้รับการตรวจทางด้านสภาพจิตใจแล้ว และผลก็ออกมาว่าลีเทมไม่มีอาการป่วยทางจิตแต่อย่างใด หลังจากการพิจารณาคดี ดันแคน สโลผู้กำกับการสืบสวนได้ระบุว่า ภาพจากกล้องวงจรปิดที่พวกเขาได้รวบรวมระหว่างการสืบสวนคดีฆาตกรรมนี้ นั้นมีความสำคัญต่อการจับกุมตัวลีเทมเป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้ความอุตสาหะในการตรวจสอบและการสอบสวน และหลังจากนั้นก็สามารถระบุได้ว่าเพจโดเฮอร์ตี้ได้เข้ามาในร้านอาหาร และเธอก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย สโลนยังกล่าวอีกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดประกอบกับการตรวจสอบทางนิติเวชอย่างละเอียดเกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุ ช่วยให้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพจและใครเป็นผู้ลงมือ และฉันก็แน่ใจว่าหลักฐานนี้จะนำไปสู่การสารภาพผิดในศาลในวันนี้ เขารู้สึกสงสารครอบครัวของเพจ ซึ่งลูกสาวตัวน้อยวัยกำลังสดใสมีชีวิตชีวาจะต้องถูกพรากไปจากพวกเขาอย่างโหดร้าย เธออายุยังน้อย อนาคตทั้งหมดรอเธออยู่ข้างหน้า แต่ชีวิตของเธอต้องถูกทำให้สั้นลงอย่างไร้ความปราณี จากการกระทำที่เลวร้ายของชายคนหนึ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2017 ลีเทมได้ยื่นอุทธรณ์คำตัดสินของเขา ทนายความของจอห์น ลีเทมยอมรับว่าเหยื่อยังเป็นเด็ก และมันเป็นการกระทำที่โหดร้ายเป็นอย่างมาก ผู้พิพากษาจะต้องคำนึงถึงการกระทำของจอห์นหลังจากการฆาตกรรม เขาพยายามที่จะปกปิดการกระทำของเขาเช่นเดียวกับการทิ้งศพ ทนายพูดถึงข้อเท็จจริงที่ว่าจอห์น ลีเทมเพิ่งเคยกระทำความผิดครั้งแรก และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่สามารถจะใช้อุทธรณ์ต่อศาลได้ และเขาก็ไม่เคยก่ออาชญากรรมเช่นนี้มาก่อน และจอห์นก็ได้แสดงความสำนึกผิดต่อสิ่งที่เขาทำลงไป สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เขาได้รับโทษเหลือเพียงจำคุกอย่างน้อย 20 หรือ 30 ปี หลังจากที่ชาวเมืองคายแบงค์ทราบว่าโดเฮอร์ตี้ถูกฆาตกรรมในร้านขายอาหารสำเร็จรูปของจอห์น ลีเทม ทุกคนต่างโกรธแค้นเป็นอย่างมาก พวกเขาใช้สีสเปรย์เขียนข้อความที่หยาบคายไปบนผนังของร้านของจอห์นและเข้าทุบทำลายสิ่งของในร้าน ตำรวจถึงขั้นติดกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะเฝ้าดูเพราะกลัวว่าเหตุการณ์จะบานปลายมากไปกว่านี้ คัตยา ลีเทม ภรรยาของจอห์น ลีเทมรู้สึกหวาดกลัวหลังจากที่บ้านของเธอถูกทุบทำลาย จนเธอต้องพาลูกหนีออกไปจากเมืองคายแบงค์ ในเวลาต่อมาอนุสรณ์สถานของเพจโดเฮอร์ตี้ได้ถูกจัดตั้งขึ้นที่สวนสาธารณะไวท์ครุก มีผู้คนหลายร้อยถือลูกโป่งสีชมพูมาแสดงความเสียใจต่อเพจโดเฮอร์ตี้ที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม นอกจากนี้ ไททันเครนของคายแบงค์ยังถูกจุดไฟเป็นสีชมพู เพื่อที่เป็นการไว้อาลัยต่อโดเฮอร์ตี้ และหลายสัปดาห์ต่อมา หลังจากการเสียชีวิตของโดเฮอร์ตี้ เพื่อนสนิทของเธอก็ได้จัดฉลองวันเกิดครบรอบ 16 ปีให้กับเธอ เพื่อเป็นการรำลึกถึงเพื่อนของพวกเขาที่จากไปเร็วเกินไป พาเมล่า มันโร แม่ของเพจโดเฮอร์ตี้ ได้จัดตั้งองค์กรการกุศล ในนามของลูกสาวผู้ล่วงลับของเธอ ซึ่งองค์กรนี้มีชื่อว่าเพจ Promise และองค์กรนี้ได้เปิดสอนการป้องกันตัวโดยมี 2 ชั้นเรียน นอกจากนี้ยังให้การสนับสนุนแก่ครอบครัวที่ถูกฆาตกรรม องค์กรการกุศลนี้สร้างและบำรุงรักษาสวนอนุสรณ์รวมถึงโล่และผนังริบบิ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เสียชีวิต องค์กรนี้ยังได้จัดตั้งสถานที่พักผ่อนสำหรับสมาชิกในครอบครัวที่โศกเศร้า จัดกิจกรรมกลางแจ้ง มีพื้นที่สำหรับการพบปะกันผ่านงานการกุศล และสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้ผ่านพ้นความเศร้าโศกไปให้ได้ องค์กรการกุศลยังให้ทุนเงินช่วยเหลือ แก่ครอบครัวผู้สูญเสีย เพื่อช่วยค่าทำศพและค่าครองชีพหากพวกเขาต้องหยุดงาน งานศพของเพจโดเฮอร์ตี้ถูกจัดขึ้นที่โบสถ์คาทอลิกเซนต์มาร์กาเร็ต พิธีศพมีครอบครัวเพื่อนฝูงและชาวเมืองกว่า 600 คน มาร่วมไว้อาลัยต่อการสูญเสียอันน่าสลดใจ โดยทางครอบครัวของเพจให้ผู้ที่มาร่วมงานไว้อาลัย สวมใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เสียชีวิต พาเมล่าแม่ของเพจได้กล่าวต่อผู้ที่มาร่วมไว้อาลัยเกี่ยวกับลูกสาวของเธอว่า ลูกสาวของเรามีรอยยิ้มบนใบหน้า ทุกวัน และนั่นคือสิ่งที่เธอได้รับการจดจำ และเธอยังกล่าวอีกว่า ไม่มีที่ว่างสำหรับความชั่วอีกต่อไป อย่าปล่อยให้ความรู้สึกเข้ามาครอบงำ เรียนรู้ที่จะยอมรับโศกนาฏกรรมนี้ และนำความโกรธนั้นไปสู่การรำลึกถึงสาวยิ้มสวยของเรา พาเมล่ายังได้เตรียมคำสรรเสริญแก่ลูกสาวของเธอด้วย เธอพูดว่าการตายของเธอช่างน่าสลดใจและทนไม่ได้ แต่มันก็ทำหลายๆอย่างให้กับคนมากมาย และมันทำให้ฉันทึ่งที่ทุกๆคนร่วมมือกันเพื่อนางฟ้าตัวน้อยคนนี้ หลับให้สบายนะสาวน้อย เจอกันบนสวรรค์รักคุณตลอดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ